ตัวก่อนทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับ
วันนี้มาเจอกับนนทนันท์ใช่ไหมเคยชกกับเขาไหม
ครับ ใช่ครับ ไม่เคยครับ
โอ้วันนี้พิกัดเท่ากันเลย122 เมื่อเช้ามาสอบเป็นไงบ้างเกินไป
ครับ จุดสองครับ
.2 ตอนนี้น่าจะเดี๋ยวกลับไปชั่งก็น่าจะผ่านแล้วนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ลำปาง
ครับแล้วก็มาเก็บตัวอยู่ที่ราชบุรีครับ
ที่ค่าย
ม.ราชภัฏจอมบึงครับ
อ๋อก็มีผู้บังคับซ้อมเยอะเลยเรามาเรียนหนังสือที่นั่นหรือว่าไง
ครับ มาส่งเพื่อนแข่งกีฬาครับ
อ๋อแล้วก็ เก็บตัวที่นั่นเลยกี่วันได้ที่ราชภัฏ
ครับ ประมาณอาทิตย์นึงได้ครับ
ก็เยอะนะ
ครับ
เรานี่ก็ประเภทมวยประเภทหนึ่งไง
ก็
ไหนคะหรือว่า
เตะซ้ายต่อซ้ายครับ
ได้หมดนะ มาไงได้หมด
ได้หมด
แล้วเราเห็นคู่ต่อสู้เขาไหมเขาสไตล์ยังไง
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือ
ครับ
รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าสวนกันเดินสวนกันยัง
ยังครับ
เรายาวกว่าเขาด้วยเราเสียเปรียบครับ
น่าจะเสียเปรียบเขาครับ
น่าจะเสียเปรียบเขานะเราสูงเท่าไหร่
ครับ 167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ปล่อยๆ60ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ทีนี้18ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
30กว่าไฟครับ
30 กว่าไฟนะเป็นไง3ไฟหลังที่นี่เป็นไงบ้าง3ไฟหลังของเราทั้งเป็นไงชนะกี่ครั้ง3ไฟหลังเนี่ย
สามไฟหลังชนะ2ครับแพ้1
แพ้หนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเราชนะเราแพ้
แพ้
ใครวันนั้น
สีเพชรเล็กครับ
ที่นี่ไหม ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นนะวันนั้นมันไงมันชกกลางวัน
ครับแล้วบีบเยอะด้วยครับ
จุก เบอร์เบียดน้ำหนักใช่ไหมแต่วันนี้110เท่าไหร่ร้อย
ครับ 22ครับ
ล่าสุดเราชกอะไรเรานั้นอ้อมน้อย
119ครับ
โอ้โหบีบในกลางวันนะเหนื่อยนะ
ครับครับ
122นี่ต้องคุมกี่โล 4-5 โลได้ไหม
ครับประมาณนั้นได้
ประมาณนั้นนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนลูกหลานจากจังหวัด
ลำปางครับ
อ่ะมาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวลำปางและ FC ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ แนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ผมนนทนันท์ชองเสือครับ
หรือว่าขุนณรงค์วันนี้
ใช่ครับ
พิกัดเท่าไหร่ 122 เมื่อเช้ามาเกินไป
122 ครับ .4 ใช่ครับ
.4 เรายังซ้อมอยู่ที่เดิมไหม
ซ้อมอยู่ที่เดิมครับสองเสือ
สองบังเสือนะเมื่อก่อนอยู่เมืองกาญแล้วก็มาอยู่สองบังเสือกี่ไฟแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ไฟที่สองแล้ว
ไฟที่สองนะเราเป็นมวยไงฝีมือ
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะ
ครับ
คู่ชกเราเคยชกกับเขาไม่ได้เพชรผา
ยังครับ ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นในคลิปเขาไหม
ครับ เห็นครับมวยซ้ายครับ
เรา มวยซ้ายประเภทต่อยหมัดอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ
เราน่าจะได้สูงกว่าเขานะ
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
176ครับ
ปีนี้อายุ
18ครับ
ชกมวยมารวมกี่ครั้งแล้วตอนนี้
60กว่าแล้ว
60 กว่ามีนะ
ใช่ครับ
3ไฟผลงานเราเป็นไงบ้าง3ไฟหลังเนี่ย
ชนะรวดนะครับ
ชนะด้วยวันนั้นล่าสุดเราชกร้อยอะไร
ล่าสุด124ครับ
ที่ไหนชกที่ไหนวันนั้น
ต่อยล่ามเนินครับ
รับเนินนะ
ครับ
ก็ชนะมากี่ไฟติด
ชนะสามไฟต์ครับ 3-4ไฟต์ครับ
3ไฟ 122นี่เราต้องคุมไหม
คุมครับ
สักกี่โล 4-5
3 โลกว่า
3 โลก็ไม่เยอะนะ
ใช่ครับ
เรานี่รุ่นราวเขาเรียกกับพวกธีรพงศ์พวกนี้ไหม
ใช่ครับ
ก็โตมาด้วยกันนะแต่ตอนนี้ต้องแยกกันมาดังก่อน
ใช่ครับ แยกมา
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยกับแมงเพชรครับ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับนี่สู้เต็มที่ครับ